เราสังเกตว่าเวลาคน test cigar เขาจะดมกลิ่นของใบยาสูบก่อนเขาจะใช้วิธีการดมแบบนี้ เราก็มองว่าเฮ้ยอันนี้มันคือแบบ culture ของการดมที่มันเท่ดี ชื่อกฤษพุทธินนะครับ เป็นดีไซเนอร์จาก Dot Design Studio ครับไม่ได้ใช้ยาดม ปกติไม่ได้ใช้ยาดมเลย เราเป็นนักออกแบบนะแล้วก็เราทำงานกับกลุ่ม Design Plant นะซึ่งทุกปีเราจะมี Activity กันในงาน Bangkok Design Week เรามีโจทย์ว่าด้วยเรื่องของ Design Instinct กับ Bangkok Object Studio เราก็เลย propose ไอเดียของยาดมเข้าไป เพราะเรามองว่ายาดมมันไม่ได้ถูกพัฒนาในแง่ของภาพลักษณ์ในแง่ของวิธีการใช้ในแง่ของดีไซน์เราก็เลยแบบเฮ้ยอันนี้มันน่าสนใจแล้วมันเป็นของที่อยู่ใกล้ตัวเรา คือเรามองเห็นว่าผลิตภัณฑ์พื้นบ้านอย่างเช่นพวกยาดมยาหม่อง มันมีตลาดต่างประเทศที่ค่อนข้างใหญ่ เรามองว่าเฮ้ยมันน่าสนใจนะ ถ้าเราจะจับโปรเจกต์เนี้ยผลิตภัณฑ์ที่อยู่บนท้องตลาดเนี่ยส่วนใหญ่มันจะพูดเรื่องเดียวกันหมด พูดเรื่องคุณสมบัติ พูดเรื่องสมุนไพรพูดเรื่องสรรพคุณ แต่ไม่ได้พูดเรื่องวิธีการใช้ ไม่ได้พูดเรื่องไลฟ์สไตล์การใช้งาน เราก็เลยจับประเด็นตรงเนี้ยมาทำงาน ปิ๊งชื่ออยู่ชื่อหนึ่งก็คือชื่อ ARMA นี่แหละ คือเรามองว่าไอเนี้ยมันคืออโรมาของคนสมัยพ่อแม่เรา พอเขียนคำว่าอโรมาเป็นภาษาอังกฤษ เราตัดตัว O ออก มันก็อ่านว่า ARMA มันก็เหมือนกับการที่เราบอกว่ามันคืออโรมาของ ARMA คือพอดีเราเปิดตัวราคาที่มันค่อนข้างสูง 39 เหรียญอะไรเงี้ย ถ้าเป็นเงินไทยก็ 1,200 บาท ถ้าเทียบกับยาดมทั่วไป ยาดมปกติมันประมาณแบบ 30 บาท มันหลายสิบเท่าอะไรเงี้ย คนก็จะค่อนข้างมีคำถามว่า เฮ้ย ทำไมเราต้องจ่ายราคาเท่านี้ให้กับยาดมด้วย มันมีกลุ่มเป้าหมายแบบนี้อยู่ คนยอม spend ของที่ราคาค่อนข้างสูง เพื่อที่จะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์เขา เราก็เนี้ยน่าจะเป็นกลุ่มเป้าหมายของเรา เราก็เลยจะไปโฟกัสในกลุ่มตลาดที่เรามองว่าเป็นตลาดไลฟ์สไตล์เป็นหลักอย่างเงี้ย คือเราต้องการเปลี่ยนภาพลักษณ์ของยาดม แล้วมันสร้าง value ในการใช้งานใหม่ขึ้นมา อันนี้คือคอนเซปต์หลักเลย ในดีไซน์มันถูกลงรายละเอียดเข้าไป อย่างเช่นแบบขนาดที่มันค่อนข้างใหญ่กว่ายาดมปกติ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรื่องของการใช้งานทำไงให้แบบถือสะดวก ใน detail เงี้ยเราจะมีการปาด shape ของตัวแท่งยาดม วิธีการจับก็จะจับแบบนี้โดยอัตโนมัติ เพราะว่าเรามีร่องให้นิ้วมันวางโดยอัตโนมัติ วิธีการดึงมันจะถูกบังคับโดยดีไซน์ของมันเอง อันนั้นคือเหตุผลว่าทำไมดีไซน์มันถึงออกมาหน้าตาแบบนี้ มันคือภาษาของงานออกแบบอะเราเรียกว่า design language คือทำไงให้คนหยิบขึ้นมาใช้อย่างถูกวิธีโดยที่เราไม่ต้องบอกว่า step หนึ่งคุณต้องทำอย่างนี้ 2 3 ต้องทำอย่างนี้ ยาดมที่ขายตามท้องตลาดมันทำจากพลาสติก มันเป็นแบบ single use คนใช้ได้ประมาณระยะเวลาหนึ่งแล้วก็โยนทิ้งไป แต่พอเราเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมอะไรเงี้ยมันสามารถ refill ได้ เราก็เลยพยายามจะ avoid การใช้พลาสติกออกไป แล้วเปลี่ยนเป็นมา refill แทน พอคนใช้ไอ้ยาดมตัวนี้แล้วกลิ่นมันหมด เขาก็สามารถไปซื้อ refill ที่เราเตรียมไว้ให้ แล้วก็มาเปลี่ยน ซึ่งในอนาคตอะ plan ของเราก็คือเราจะมีกลิ่นหลาย ๆ แบบให้ผู้ใช้ได้เลือก ตัว refill ก็ราคาใกล้เคียงกับยาดมทั่วไปเลยครับ Product ที่ทำออกมาคนก็จะมอง value ต่างกัน แต่ถ้าเราเอาเรื่องของวิธีคิดของงานออกแบบมาจับ เราก็จะเข้าใจว่าเฮ้ย Product ที่เราทำขายใคร เรามองว่ามันมีหลายมิติมากเลยที่งานออกแบบเข้าไปจับแล้วก็สร้าง value ให้ตัวสินค้า